เร่งช่วยเหลือหมู่บ้านจัดสรรหัวหินน้ำท่วมค่ะ
เดี๋ยวผู้ว่ามาน่าจะต้องให้ฝาก
วันที่ 28 ตุลาคม 2565 นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน อบต.กำนันผู้ใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โครงการหมู่บ้านลาวาเล่ถนนสายหัวหินหนองพลับ หมู่บ้านหนองขอนตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหิน หลังจากเมื่อวานมีฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมง ทำให้หมู่บ้านหลายร้อยหลังคาเรือนต้องจมอยู่ในน้ำสูงถึงเข่าประมาณ 40 เซนติเมตร ประชาชนในโครงการต้องอพยพนำสิ่งของขึ้นไว้ที่สูง รถจักรยานยนต์จมน้ำไม่สามารถสัญจรออกมาได้ และระดับน้ำยังไม่มีทีท่าลดลง ขณะที่ถนนสายหัวหินหนองพลับก็มีน้ำท่วมผิวจราจร ทำให้รถสัญจรไปมาด้วยความลำบาก นายเสถียรเจริญเหรียญกล่าวว่า ขณะนี้ได้สั่งการให้หน่วยงานท้องถิ่นติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกอย่างเร่งด่วนแล้ว โดยเฉพาะวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำจำนวนมาก ฝากให้องค์การบริหารส่วนตำบลเร่งดำเนินการ หากไม่มีฝนตกหนักต่อเนื่องน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ในไม่ช้านี้ ขั้นตอนต่อไปจะต้องบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในหมู่บ้านและพื้นที่รอบข้างซึ่งน้ำท่วมสูงมาก โดยจังหวัดได้ประสานกับหน่วยงานต่างๆนำข้าวสารอาหารแห้ง เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย พร้อมทั้งประสานกับศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์นำรถสูงและกำลังพล ให้การช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านเพื่อให้สามารถเข้าออกได้ ขณะที่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาลนำเจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่หมู่บ้านสมอพงถนนคันคลองชลประทาน และภายในซอยหัวหิน 102 เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วม หลังเกิดฝนตกหนักที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำกระสอบทรายกั้นน้ำบ้านเรือนประชาชน พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกอย่างเร่งด่วน ซึ่งระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วขณะที่ถนนเพชรเกษมทั้งขาขึ้นและล่องใต้ ไม่มีน้ำท่วมขังแต่อย่างใดรถสัญจรได้ตามปกติ